ด่วน ตะลึงทั้งวงการฟุตบอลไทยเมื่อ ฮัดสัน กุนซือทีมชาติไทยผู้มากด้วยประสบการณ์และจิตวิทยาระดับโลก ได้สร้างแรงบันดาลใจครั้งใหญ่ให้วงการลูกหนังไทย ด้วยแนวคิดสุดแปลกใหม่ที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน เขานำจิตวิญญาณมวยไทย และเลือดนักสู้ไทยแท้ มาหลอมรวมเข้ากับระบบฟุตบอลสมัยใหม่ เพื่อปลุกพลังและความฮึกเหิมในหัวใจนักเตะทีมชาติไทย จนกลายเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทั่วโลกต้องจับตามอง ในช่วงที่ผ่านมาวงการฟุตบอลไทยอาจเผชิญความท้าทายหลายด้าน ทั้งในเรื่องของความต่อเนื่องในการพัฒนา การเปลี่ยนแปลงโค้ชและความคาดหวังจากแฟนบอลที่ต้องการเห็นทีมชาติไทยกลับมายิ่งใหญ่ในระดับเอเชียอีกครั้ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังการเข้ามาของ ฮัดสัน คือการเปลี่ยนแปลงในเชิงลึกที่ไม่ใช่แค่แท็กติกในสนาม หากแต่เป็นการสร้างตัวตนใหม่ให้กับนักเตะทุกคน ฮัดสันเชื่อว่าฟุตบอลไม่ใช่แค่เกมกีฬา แต่คือสงครามของจิตใจ เขาได้กล่าวกับลูกทีมในการประชุมครั้งแรกว่า ฟุตบอลคือสนามรบแห่งศักดิ์ศรี ผู้ที่มีใจนักสู้ย่อมไม่กลัวความพ่ายแพ้ และนี่คือคำพูดที่จุดไฟให้กับนักเตะไทยหลายคนที่เคยท้อถอย กลับมามีแรงใจอีกครั้ง ด้วยแรงบันดาลใจจากศิลปะการต่อสู้ของชาติ มวยไทย ฮัดสันได้ผสานหลักคิดจากแม่ไม้มวยไทยเข้ากับแผนการเล่นฟุตบอล เขามองว่ามวยไทยคือศิลปะที่แสดงให้เห็นถึงการต่อสู้ด้วยสมาธิ ความอดทนและความเคารพต่อคู่ต่อสู้เช่นเดียวกับฟุตบอลที่ต้องใช้ทั้งกลยุทธ์ ความกล้าและความมีน้ำใจนักกีฬา ในช่วงการฝึกซ้อมฮัดสันได้ร่วมมือกับครูมวยไทยชื่อดังเพื่อจัดโปรแกรมฝึกจิตใจให้กับนักฟุตบอล เขาให้ลูกทีมฝึกสมาธิฝึกการควบคุมอารมณ์และฝึกการรับแรงกดดันเหมือนนักมวยที่ต้องยืนบนเวทีต่อสู้กับความกลัว การฝึกในลักษณะนี้ทำให้นักเตะไทยหลายคนมีความนิ่งขึ้น เล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้นและรู้จักรับมือกับสถานการณ์ยากลำบากได้ดีขึ้น เขายังใช้เทคนิคทางจิตวิทยาในการสร้างความสามัคคีในทีม โดยให้แต่ละคนเล่าประสบการณ์ชีวิตที่ยากลำบากของตนเอง เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆ และไม่มีใครในทีมที่ไม่มีเรื่องให้ต่อสู้ ความเข้าใจซึ่งกันและกันนี้ทำให้บรรยากาศในทีมชาติไทยอบอุ่นเหมือนครอบครัว ทุกคนเล่นเพื่อกันและกันมากกว่าเพื่อตัวเอง นอกจากนี้ฮัดสันยังปรับระบบการเล่นให้เหมาะกับ DNA ฟุตบอลไทยที่เน้นความคล่องตัวและเทคนิคเฉพาะตัว เขาไม่พยายามเปลี่ยนไทยให้กลายเป็นทีมที่เลียนแบบยุโรป แต่กลับเสริมความแข็งแกร่งทางร่างกายและจิตใจ เพื่อให้บอลไทยมีเอกลักษณ์ของตัวเองอย่างแท้จริง นั่นคือบอลไทยสไตล์มวยไทย ดุดันรวดเร็วแต่มีจังหวะที่สวยงามและเฉียบคม ในเกมกระชับมิตรนัดล่าสุดที่ทีมชาติไทยลงสนาม แฟนบอลทั่วประเทศได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน นักเตะไทยเล่นด้วยความมั่นใจมีการสื่อสารในทีมที่ดีขึ้น และไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แม้จะเจอกับทีมที่มีชื่อชั้นเหนือกว่า ทุกจังหวะการเข้าปะทะเต็มไปด้วยพลังของเลือดนักสู้ที่แท้จริงจนแฟนบอลต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละทีมชาติไทยในแบบที่เรารอคอย หลายคนยกย่องฮัดสันว่าเป็นโค้ชที่มีจิตวิทยาการบริหารคนในระดับสูง เขาเข้าใจธรรมชาติของนักเตะไทยที่ต้องการการยอมรับและแรงสนับสนุนมากกว่าการตำหนิ เขาไม่ใช่โค้ชที่ชอบตะโกนด่าหรือกดดัน แต่เป็นผู้นำที่ใช้คำพูดเชิงบวก เพื่อปลุกศักยภาพภายในของผู้เล่นให้ระเบิดออกมาเต็มที่ ฮัดสันยังกล่าวกับสื่อว่า ผมไม่ต้องการให้ทีมชาติไทยเป็นเพียงทีมที่เก่งในอาเซียน ผมต้องการให้พวกเขาเชื่อว่าพวกเขาสามารถต่อกรกับใครก็ได้ในเอเชีย หรือแม้แต่ระดับโลก คำพูดนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยทั้งประเทศรู้สึกภาคภูมิใจในทีมชาติของตนเองอีกครั้ง นอกเหนือจากการฝึกในสนามเขายังเน้นเรื่องวินัยนอกสนามอย่างเข้มงวด นักเตะต้องรักษาระเบียบการกินการนอนและการฟื้นฟูร่างกายอย่างมีระบบ ฮัดสันให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตของนักเตะมากพอๆกับร่างกายเขามีทีมจิตแพทย์กีฬาเข้ามาช่วยพูดคุยกับผู้เล่นเป็นรายบุคคล เพื่อให้ทุกคนมีสมาธิและแรงบันดาลใจอยู่เสมอ สิ่งที่น่าสนใจคือฮัดสันได้สร้างวัฒนธรรมใหม่ให้กับทีมชาติไทย นั่นคือการสู้จนหยดสุดท้าย ไม่ว่าสถานการณ์ในเกมจะย่ำแย่เพียงใด เขาจะตะโกนคำว่า Fight Like a Thai ทุกครั้งจากข้างสนามเสียงนี้กลายเป็นสัญญาณเตือนใจให้ลูกทีมระลึกถึงความภาคภูมิใจในชาติและจิตวิญญาณนักสู้แบบมวยไทย ความสำเร็จที่เริ่มปรากฏให้เห็นแล้ว คือผลงานในเกมล่าสุดที่ทีมชาติไทยสามารถสร้างความประทับใจให้แฟนบอลทั้งในและต่างประเทศ แม้จะยังไม่ถึงเป้าหมายสูงสุด แต่พัฒนาการในระยะเวลาอันสั้นนี้สะท้อนให้เห็นถึง พลังจิตวิทยาเชิงบวก ที่ฮัดสันได้ปลูกฝังเข้าไปในทุกหัวใจของนักเตะไทย ในโลกของฟุตบอลที่ทุกอย่างวัดกันด้วยคะแนนและถ้วยรางวัล หลายครั้งคนมักมองข้ามสิ่งสำคัญที่สุด นั่นคือ จิตใจ แต่ฮัดสันพิสูจน์แล้วว่าหากทีมมีหัวใจที่แข็งแกร่ง ความสำเร็จย่อมตามมาอย่างแน่นอน และสิ่งนี้อาจกลายเป็นบทเรียนสำคัญให้กับวงการฟุตบอลไทยในอนาคต ปัจจุบันสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเองก็ให้การสนับสนุนแนวคิดของฮัดสันอย่างเต็มที่ โดยเตรียมจัดโครงการบอลไทยจิตใจมวยไทย เพื่อปลูกฝังแนวคิดนักสู้ตั้งแต่ระดับเยาวชน เป้าหมายคือการสร้างนักเตะที่มีทั้งทักษะทางเทคนิคและจิตใจที่แข็งแกร่ง พร้อมสู้กับทุกสถานการณ์ในสนาม แฟนบอลไทยต่างออกมาชื่นชมว่า นี่แหละคือสิ่งที่ฟุตบอลไทยต้องการมานาน หลายคนถึงกับบอกว่าฮัดสันคือ โค้ชต่างชาติที่เข้าใจหัวใจไทยที่สุด เพราะเขาไม่ได้พยายามเปลี่ยนเราให้เหมือนใคร แต่เขาเลือกที่จะดึง ตัวตนความเป็นไทยออกมาให้โลกเห็นในสนามฟุตบอล บรรยากาศในห้องแต่งตัวของทีมชาติไทยในปัจจุบัน เต็มไปด้วยความฮึกเหิมและความเชื่อมั่น นักเตะทุกคนเริ่มเข้าใจว่า ชัยชนะไม่ได้มาจากชื่อเสียงแต่มาจากหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และนั่นคือสิ่งที่ฮัดสันต้องการให้ทุกคนจดจำ หลายสำนักข่าวต่างประเทศเริ่มพูดถึงทีมชาติไทยว่าเป็นทีมที่มีสไตล์การเล่นไม่เหมือนใคร พวกเขาเปรียบเทียบว่าบอลไทยในยุคฮัดสันเหมือน มวยไทยในสนามฟุตบอล ที่ทั้งแข็งแกร่งดุดันและมีศิลปะในเวลาเดียวกันนี่คือภาพลักษณ์ใหม่ที่ทั่วโลกเริ่มจดจำ ขณะที่นักเตะหลายคนบอกว่าพวกเขารู้สึกมีคุณค่าในตนเองมากขึ้นหลังได้ร่วมงานกับฮัดสัน เพราะเขาไม่เพียงสอนฟุตบอลแต่สอนให้พวกเขารู้จัก เชื่อในตัวเอง และต่อสู้เพื่อชาติด้วยหัวใจทั้งหมด เรื่องราวของกุนซือชาวต่างชาติคนนี้จึงไม่ได้เป็นแค่การเปลี่ยนแปลงทางกีฬา แต่เป็นการจุดไฟแห่งความภูมิใจในหัวใจของคนไทยอีกครั้ง ฮัดสันกำลังเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของฟุตบอลไทย ด้วยแนวคิดที่ไม่มีใครกล้าทำมาก่อน วันนี้ทีมชาติไทยไม่ได้เป็นเพียงทีมที่เล่นฟุตบอล แต่เป็นทีมที่สู้ด้วยหัวใจของนักมวยไทยทุกคนในสนาม เสียงตะโกน สู้สู้ไทยแลนด์ ก้องไปทั่วสนามทุกครั้งที่พวกเขาลงแข่งขัน และในทุกนัดต่อจากนี้เราจะได้เห็น ฟุตบอลไทยเลือดนักสู้ ที่พร้อมเผชิญกับทุกความท้าทายอย่างภาคภูมิใจ เพราะในสนามฟุตบอลไม่ได้มีเพียงลูกบอลและชัยชนะเท่านั้น แต่ยังมีจิตวิญญาณของชาติที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น และฮัดสันคือคนที่ปลุกให้หัวใจของบอลไทยกลับมาเต้นแรงอีกครั้งด้วยพลังแห่งมวยไทยและเลือดนักสู้ที่ไม่มีวันยอมแพ้